อาจจะเป็นฟาสต์ฟู้ดแบบไทยๆ
ใช่
อ่าตื่นเช้ามาเรียกข้าวเหนียวหมูปิ้งไปเลยนะ
ง่ายด้วย
มันง่ายมันสะดวกด้วย
มันง่ายมันสะดวกแต่จะบอกว่าทานแล้วเนี่ยมันดีไหม
อร่อย อืม
อ่า
ร่างกายมันได้พลังงานแหละ แต่ว่าที่เหลือ
มันได้พลังงานแต่มันมีคอเลสเตอรอลเยอะ
ใช่
มันมีอะไรที่แบบเขาเรียกว่าแถมเข้าไปในร่างกายเยอะ
แถบใช่
ค่ะ
ไอ้อย่างวัยคนหกสิบอย่างพี่เนี่ยกินอาหารพวกนี้จะดีต่อสุขภาพไหม
อืม
ไม่ค่อยดีนักหรอกแต่สำหรับพี่กินได้สบายมาก
นี่
<laughs> เพราะว่า
พี่ใช้ชีวิตปกติเหมือนวัยรุ่นๆน่ะ
คืออย่างนี้อันนี้ต้องพูดจริงๆว่ามันจริงเพราะว่าพี่ดูแลตัวเองดีมานานสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ทางบ้านนะครับเพื่อนๆวัยผมนะครับจะบอกว่าสามารถทานได้แต่ต้องดูแลตัวเองควบคู่ไปด้วย
ค่ะ
อืม
คนในวัยหกสิบบวกนะครับถ้าไม่ดูแลตัวเองให้ดีโรคแพ็กเกจคนแก่มันจะตามมาเยอะเลยมาพร้อมกันทั้งเบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลปวดเข่านอนไม่หลับ
อืม อืม
โอ้ยเยอะแยะตะแปะนะฮะ
จริง ๆ ครับ
ทำไมต้องตะแปะก็ไม่รู้
อ้อ
แต่นี้พี่ภูทำไมไม่เป็น เพราะว่าดูแลตัวเอง
คืออย่างนี้มันเคยเป็นมาแล้วนะครับก็พูดมันมานานเลยว่าจริงๆเคยเป็นมาแล้วแล้วประสบมาแล้วแล้วแก้มาแล้วถึงได้สามารถมาพูดตรงนี้ได้เต็มปากเต็มคำ
ครับ
คือจะบอกว่างี้คนเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอหมั่นออกกำลังกาย
อืม
นะครับบ้างสม่ำเสมอก็คืออย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี
ประมาณนั้น
อืม
หรือถ้าแบบทำอะไรไม่ได้กระโดดตบทุกวันวันละหนึ่งร้อยครั้งแค่นี้ไม่เกินห้านาที
ครับ
ก็ได้
ค่ะ
นะครับสามกินอาหารให้ครบหมู่และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับพี่นี่ครับนี่เลยนะครับ
ซีคามิ
เบญจออยล์ ซีเคอร์มินน้ำมันสกัดสมุนไพรสิบชนิดทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วตื่นมาก็สองเม็ดตอนเช้าก่อนนอนอีกสองเม็ดไม่เคยลืมเลยมักมีแต่กินเกิน
ค่ะ
นะ
อ่าไม่ใช่
อ๋อ
เกินได้ด้วยนะคุณ
ว่าลืมไม่ใช่ว่าลืมนะไม่ใช่ว่าลืมไม่ใช่แบบเอ้ยกินหรือยังไม่ใช่อันนั้นไม่ลืมแต่ว่าเวลาไปถ่ายรายการเนี่ยต้องกินโชว์ก็กินยิ่งชอบเลยคือกินเยอะดี
อ๋อ
ครับ
นะครับแต่มันเปลืองต้องซื้อบ่อย
เออ ค่ะ
ซีเคอร์มินกระปุกนี้เป็นสินค้าขายดีมียอดสั่งซื้อซ้ำตลอดยอดออเดอร์ทะลุทั้งสองเป้าสามเป้าเลย
ครับพี่
นะครับสั่งซื้อไปแล้วนะครับมาแล้วก็มาทั้งแบบทำรีวิวมาให้ด้วย
คอมเมนต์เนี่ยจาก
อามี
คอม
คุณผู้
รีวิวด้วย
เมนต์ด้วยอันนี้เรื่องจริง
ชมเนี่ยส่งมา
อ้อ
คือจริงๆตอนนี้กำลังจะจัดโปรนะ
ครับ
คือใครที่แบบซื้อไปแล้วรีวิวเข้ามาเนี่ยเราจะให้สิทธิพิเศษอ่าเพราะ
อ่า
ค่ะ
ว่าเราอยากให้คนทั้งประเทศเนี่ยยืนยันกับท่านผู้ชมว่ามันดียังไง
แล้วก็ดีต่อสุขภาพ
พี่เคยเจอมาตัวเองใช่คือจะบอกว่าเอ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 าบอกมาบอกมา
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้จะพูดอะไร
ไม่พูดถึงว่ามันดีต่อสุขภาพด้วย
ใช
มันยืน่ยันได้คนที่สั่งไปอ่ะ
ถูกต้องก็คือ
นอกจากคุณจะไปไป present ให้แล้วอะครับ คุณยังได้ได้ทานเองด้วย
ถูกต้องแล้วพี่ก็เนี่ยไปทั่วประเทศไปร้องเพลงไปถ่ายรายการไปอะไรเงี้ยมีแต่คนเข้ามาบอกกินซีเคอร์มินนะของคุณชมพูนะของคุณชมพูไปแล้วนะ
จริง เออ
<laughs> ให้ของพี่ไปเรียบร้อย
แล้วดี
เขา
แล้ว
มากนอนหลับสดชื่น
ว่ายังไง? เออ
ร่างกายดีแต่เดี๋ยวนี้แบบเออเข่าเข่าไม่เจ็บแล้วนี่จริงๆเรื่องจริง
อืม